กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบ็ดไปเลยเด้อขะหน่อยเด้อ วันนี้เราพบปะเจอกัน ในเช้าวันจันทร์ที่ 26 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้อง เมื่อคืนนี้เฮาก็มาตามต่อเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์ว่าหันเงือดเดือดบ่เข้าพี่น้อง โอ้ย ปู่นาคก็ต้องขอกราบประทานอภัยเอฟซีแฟนช่องพี่น้องป้องปายทั้งหลายเด้อ คือปู่นาคว่าไว้ล่ะ เลขมันมีออก มันมีเข้า มันมีหลุด มันมีขาด มันมีเกิน มื้อนี้ มื้อคืนนี่ก็หลังจากสวดมนต์ไหว้พระเสร็จสรรพเรียบร้อย มื้อคืนนี่ก็ดีใจว่ามีลูกมีเต้า คือช่วยสายสิญจน์หรือว่าช่วยหัวเมง กับลูกตุ๊กวินเทจ เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ มานอนสวดมนต์นำพ่อ ซึ่งเมื่องวดก่อนนั่นเพิ่นก็ได้กับแม่ตะเคียนได้เลขใหญ่ไป 309 สามตัวเต็งๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เงินได้คำใส่กันไป เพิ่นก็เลย มื้อนี้ก็เลยกลับมาแก้บาแก้บนแม่เด้อพี่น้องเด้อ กลับมาแก้บาแก้บนแม่ เพิ่นได้เลขตัวใดปู่นาคก็บ่ทันรู้จัก <coughs> เพราะว่าพ่อสิบ่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ให้ลูกให้เต้าเขาถ่ายทำเฮ็ดทำของเขาเอง ปู่นาคสิเป็นคนจั่งซี้ เดี๋ยวเพิ่นสิบอก เพิ่นสิบอกเองดอกเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แต่ว่าเมื่อคืนนี้หลังจากที่สวดมนต์ไหว้พระ พาลูกพาเต้า สวดมนต์ไหว้พระเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย เมื่อคืนนี้ปู่นาคมา นิมิตดี ฝันดีพี่น้อง ฝันดีมันตรงกันสองอย่าง เมื่อเช้านี้ปู่นาคถวายชุดเครื่องเสียง ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางบ้านโคกคอน ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ไปวัดศรีสะอาดพี่น้อง วัดมงคลศรีสะอาดนี่แหละ ถ้าปู่นาคจำบ่ผิดเนาะ เพราะว่าเครื่องเสียงอยู่ในวัดเพิ่นบ่มีใช้ว่าซั่น ปู่นาคก็เลยถวายไปนะ ชุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะของปู่นาคมันมีสามชุด บ่ได้ใช้ก็เลยถวายวัดวาอารามไป ก็ขอให้บุญญาบารมีชื่อเสียงของปู่นาคดังก้อง ในการถวายเครื่องเสียงครั้งนี้พี่น้อง นี่มีถวายเครื่องเสียงไป ขยาย 1,800 วัตต์ ตู้กระแทก ปาก 15 ข้างละสอง กลางแหลมอีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มิกพร้อมไปชุดพร้อมดังเลยนั่นละ เมื่อคืนนี้ปู่นาคก็เลยสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เลยมานิมิตฝันพี่น้อง นิมิตฝันว่า ไปงานขึ้นบ้านใหม่พรพารวย แต่ว่าบ้านใหม่พรพารวยผัด คือจั่งบ่แม่นบุญบ้าน จั่งบ่เฮ็ดบุญอิหยังกัน เอ้า คือจั่งบ่บอกพ่อว่ามาบุญสู่ขวัญเฮือนขวัญซาน พ่อลืมตำราแล้ว พ่อก็จื่อได้แน่ บ่จื่อได้แน่เนาะ พ่อก็บ่ค่อยได้ท่องนี่ ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดมีหมอพราหมณ์ไทบ้านเขาเจ้านั่นล่ะ พากันมาสู่ขวัญ เบิ่งสู่ขวัญก็คือจั่งบ่สู่ขวัญ จั่งมันพากันเฮ็ดหยังมุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ในหั่น ปู่นาคก็เลยไป เขาก็เลยฮ้องแตกแซวๆ กันว่า เลข 810 เด้อ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ อ้าว มื้ออื่น 810 เด้อ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ 810 เด้อ ว่าซั่นว่าเขาโสกันนั่นน่ะ 810 ว่าซั่นว่านั่นน่ะ ปู่นาคก็เลยว่า ตื่นขึ้นมาก็เลยว่า สิบ่ออกเลขลาวบ่ ก็บังเอิญว่ามื้อเช้านี้ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นอยากได้เครื่องเสียงไป ปู่นาคก็เลยถวายเพิ่นไป มันไปตรงกันเด้บัดนี้พี่น้อง ตรงกันกับความฝันของปู่นาคว่า ปู่นาคถวายขยายเสียง 1,800 วัตต์ไปพี่น้อง 1,800 วัตต์ไป โอ้ ชุดนั่นก็บ่แม่นน้อยๆ มื้อนี้พี่น้อง ถ้าตีเป็นเงินจริงๆ แล้วก็อยู่ประมาณสัก 40,000 กว่าบาทนี่แหละ แต่ว่าปู่นาคก็ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ชื่อเสียงบารมีของปู่นาคมื้อนี้ได้ทำบุญทำทานไปก็จงเผยแผ่ไปแก่เอฟซีแฟนช่องของสู่ผู้สู่คนเด้อ พี่น้องก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องว่าเลขของปู่นาคน่ะ 810 พี่น้องก็เอาไปเอา 18 10 81 80 ไปซั่นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ สลับเอาเด้อ สลับสับวางกันเอาเลขหกตัวเนี่ย ขั้วหน้าขั้วหลังอยู่เนี่ยพี่น้องเด้อ เอา ให้เห็นคลิปนี้แล้วก็ให้พี่น้องป้องปายเฮาย่อๆ ยิงๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิด สาธุ สาธุ สาธุ